พระราหูเป็นใคร ทำไมจองเวรพระอาทิตย์กับพระจันทร์ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องปากต่อปากจะมาเล่าถึงตำนานของพระราหู ซึ่งหลายๆคนก็รู้จัก ตามความเชื่อคนไทยที่มีแต่โบราณว่าสุริยคราสหรือปรากฏการณ์ที่พระอาทิตย์ถูกกินโดยพระราหู มีความเป็นไปแตกต่างกัน หลากหลายแล้วแต่ว่าจะเป็นตำนานของใคร ใครเป็นผู้เล่า แต่ตามคัมภีร์ของพราหมณ์แล้ว พระราหูเป็นโอรสของท้าวเวปปจิตติกับนางสิงหิกา รูปร่างหน้าตาของพระราหูนั้น มีรูปร่างใหญ่โต ท่อนบนตั้งแต่เอวขึ้นมามีลักษณะเป็นยักษ์ ส่วนท่อนล่างเป็นพญานาคหรืองูใหญ่ ส่วนสาเหตุที่พระราหูเกลียดพระอาทิตย์และพระจันทร์ มีการเล่าต่อๆกันมาว่า ครั้งหนึ่ง ที่พระนารายณ์ให้พระอินทร์จัดทำพิธีกวนน้ำอมฤต อันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ ใช้เทพเพียงฝ่ายเดียวคงไม่พอ พระอินทร์จึงขอความร่วมมือจากเหล่าอสูร ให้มาร่วมกันกวนน้ำอมฤตในครั้งนี้ โดยตกลงกันว่า เมื่อได้น้ำอมฤตแล้ว จะแบ่งน้ำนั้นให้ทั้งฝ่ายเทพและฝ่ายอสูรอย่างยุติธรรม เพื่อจะเป็นอมตะโดยทั่วกัน เมื่อพิธีกวนน้ำอมฤตเริ่มขึ้น โดยการนำเอาเขามันทะมาเป็นไม้กวน และใช้หางของพญานาคราช เป็นเชือกพันกับเขามันทะ ฝ่ายเทพก็เริ่มสำแดงความเอาเปรียบในเบื้องแรก โดยการให้ฝ่ายอสูรชักลอกอยู่ด้านเศียรของพญานาคราช ส่วนฝ่ายเทพพากันชักลอกทางด้านหาง การกวนน้ำอมฤตใช้เวลายาวนาน มีการนำว่านต่างๆใส่ผสมลงไปกวน ยิ่งนานเท่าไหร่ ยิ่งทำให้พญานาคราชซึ่งอุทิศตัวเป็นเชือกในการกวนก็ยิ่งเจ็บปวดทรมาน เมื่อทนไม่ไหว พญานาคราชก็พ่นพิษออกมา งานนี้ฝ่ายอสูรจึงเป็นฝ่ายรับพิษของพญานาคราชไปเต็มๆ จนในที่สุดก็พากันหมดเรี่ยวหมดแรง เมื่อพิธีกรรมสำเร็จลง ก็บันดาลให้พระอบทองบรรจุน้ำอมฤตลอยขึ้นมา ทันใดนั้นฝ่ายเทพก็สำแดงลวดลายออกมา ฉวยโอกาสที่อสูรกำลังอ่อนแรง ยึดเอาพระอบน้ำอมฤตไป ฝ่ายอสูรเมื่อเห็นฝ่ายเทพผิดสัญญาก็ฮึดสู้ แย่งชิงกันจนเกิดเป็นสงคราม พระนารายณ์ทรงแก้เหตุเฉพาะหน้าโดยแปลงร่างเป็นสาวงาม ชื่อว่าโมหินี เข้ามาไกล่เกลี่ยและรับอาสาเป็นผู้แบ่งน้ำอมฤตให้ทั้งสองฝ่ายอย่างยุติธรรม แต่เทพก็คือเทพวันยังค่ำ คือเข้าข้างเทพด้วยกัน อสูรไม่รู้ว่าได้หลงกลฝ่ายเทพเข้าแล้ว และเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็นับไม่ถ้วน นางโมหินีจัดให้ฝ่ายเทพและฝ่ายอสูรแบ่งข้างนั่งกัน เป็นสองแถวหันหน้าเข้าหากัน แล้วนางจะส่งน้ำอมฤตให้ผลัดกันดื่มทีละฝ่าย นางโมหินีเริ่มส่งน้ำอมฤตให้ฝ่ายเทพก่อน ในบรรดาอสูรทั้งมวลก็เห็นจะมีแต่พระราหูเพียงคนเดียว ที่รู้เท่าทันเล่ห์อุบายของฝ่ายเทพ ด้วยความเอะใจ สงสัยและไม่ไว้ใจในพฤติกรรมของฝ่ายเทพนั้น พระราหูจึงแปลงร่างเป็นเทพเข้าไปนั่งปะปนอยู่ในแถวของเทพ โดยนั่งอยู่ระหว่างพระอาทิตย์กับพระจันทร์ ฝ่ายเทพนั้นก่อนจะยกน้ำอมฤตขึ้นดื่ม จะต้องสวดมนต์ก่อนทุกครั้ง พระราหูไม่เคยชินกับธรรมเนียมของเทพ เมื่อรับน้ำอมฤตมาก็ยกขึ้นดื่มโดยไม่ได้สวดมนต์ก่อน พระอาทิตย์และพระจันทร์ซึ่งขนาบข้างพระราหูอยู่สังเกตได้ในความผิดปกติจึงโวยวาย นางโมหินีหรือพระนารายณ์แปลงกายจึงทรงขว้างจักรมาตัดร่างพระราหูขาดเป็นสองท่อน ตรงบริเวณเอวนั่นเอง แต่พระราหูไม่ตายเพราะได้ดื่มน้ำอมฤตไปแล้วและกลายเป็นอมตะ ร่างท่อนบนคงเป็นพระราหูเช่นเดิม ท่อนล่างเป็นหางพญานาคก็กลายเป็นกึ่งเทพกึ่งอสูรอีกตนนามว่าพระเกศ ความแค้นของพระราหูในครั้งนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก จะโดนหลอกครั้งแล้วครั้งเล่า และที่สำคัญพระราหูอาฆาตแค้นพระอาทิตย์กับพระจันทร์ เพราะเป็นผู้โวยวายจนพระนารายณ์รู้และขว้างจักรมาตัดร่างของตน จากนั้นมาจึงตามจับพระอาทิตย์และพระจันทร์ เมื่อใดที่จับได้ไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ พระราหูก็จะจับมาอมเล่นบ้าง จับมาหนีบไว้ตามรักแร้บ้าง พอให้พระอาทิตย์และพระจันทร์เกิดความฉุนเฉียว และปล่อยไปเช่นนี้หลายกัปหลายปี แต่บางตำนานกลับกล่าวว่าสมัยหนึ่งพระอาทิตย์ไปเกิดเป็นพญาครุฑ ส่วนพระจันทร์ไปเป็นพญานาคราช เมื่อพญาครุฑพยายามจะจับพญานาคราชกินเป็นอาหาร จึงหนีไปขอความช่วยเหลือจากพระราหูสหายรัก พระราหูทราบเรื่องก็ช่วยพญานาคราชขับไล่พญาครุฑ ส่วนฝ่ายพญาครุฑเมื่อสู้ไม่ไหวก็ได้หนีไปโดยมีพระราหูตามไปไม่ลดละ ระหว่างทาง พระราหูเกิดกระหายน้ำ ผ่านมาเห็นน้ำอมฤตของพระอินทร์ แก้กระหาย พญาครุฑนำความไปฟ้องพระอินทร์ก็โกรธกริ้วที่พระราหูมาแอบดื่มน้ำอมฤตโดยไม่บอก จึงทรงขว้างจักรเพชรเข้าตัดร่างของพระราหูขาดเป็นสองท่อน พระราหูไม่ตายเพราะได้ดื่มน้ำอมฤตและเป็นอมตะ แต่ยังคงเก็บความแค้นเคืองพญาครุฑหรือพระอาทิตย์ไว้นั่นเอง และนี่คือเรื่องเล่าที่มาที่ไปของพระราหูว่า ทำไมต้องจองเวรพระอาทิตย์และพระจันทร์ ค่ะสำหรับคลิปหน้าเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตามและรับฟังสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ